อ้าว โจหาย เฮ้ยตกใจไอ้
ทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ VIP Server rate 7 และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate 10 เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง และมีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ iHAVECPU ครับผม ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ ให้เลือกเนี่ยมา ซ้ายขวาเลือกเอาสักที่หนึ่งอะ
เหมือนเดิม
<coughs> เหมือนเดิมโอเค
เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
เหมือนเดิมหัวโจด้วย วอร์มก่อน โอ้ไม่ได้เปิด info ไว้หรือเปล่าวะเนี่ย หรือมันไม่มีวะ ด่านนี้ไม่น่ามี เสียงคีย์บอร์ดสู้ชีวิต อันนี้ให้วอร์มก่อนให้วอร์มก่อนให้วอร์มก่อน
เพลงโคตรดัง อะไรวะเนี่ย
นะ คนเรามันก็ต้องให้วอร์มกันบ้าง วันนี้นกไม่ร้องเหรอ
โอ้พี่กันอีกแล้ว
เสียงโคตรเบาเลยเฮ้ยเกินไปมุ้ย ไม่ใช่เสียงคีย์บอร์ดผมนะทุกคน โอ้ย ต้องโดนแล้วแหละโน้ตแบบเมื่อกี้ เฮ้ยโดนยิงด้วยโดนยิงด้วยจำได้ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหม
โอ้
เป็นเพลงอมองอาร์ตที่น่ากลัวที่สุดแล้ว
โอ้ โอ้เกินปุยมุ้ย
ต้องโดนบ้างแหละโน้ตวันนี้
แก
อะไร เมื่อไหร่จะจบวะเนี่ยไม่มีเวลาบอกด้วยนะเพลงนี้เกินไปไหมเนี่ย แม่งแบบแม่ง มิดเลยอะ โอ้
มันเล่นเกมกดตอนตี 3โคตรแย่
อะไร โอ้ โอ้ เสียงคีย์บอร์ดสู้ชีวิต แบบนี้ต้องหาเพลงกดสี่ปุ่มพร้อมกันแล้วมั้ง <laughs>
อืมเขากดพร้อมกันไม่ได้ปุ่มมันเป็นหาก็ไม่รู้
เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย คีย์บอร์ดไม่รองรับเปล่ากดพร้อมกันไม่ได้ เฮ้ยจบแล้วเหรอ ว้าว ตัวดูดิตัวโคตรเล็กอ่ะ
น่ารักออก
อ๋ออยู่ตัวก็เด้งขึ้น มาเปลี่ยนได้แล้วแบบนี้ต้อง เอาแบบบอกอีกรอบหนึ่งอ่ะอยากเล่นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
เหมือนเดิมโอโจด้วย
เอาเหมือนเดิมนะชัวร์แล้วนะชัวร์แล้วนะอ่ะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม หมดแล้วหมดแล้วเหมือนเดิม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 เงี้ย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดแล้วนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
บอกเดี๋ยวบอกใบนิดหน่อยแล้วกันนะเกม
อ้าว
บอกใบนิดนึงแล้วกัน เวลาแบบมันมีหน้าจอแดงขึ้นมามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ขึ้นมาอีกฝั่งฝ่ายตรงข้าม ซึ่งมันต้องให้เขาเรียกว่าไงใช้เมาส์กดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์อยู่ข้างล่างมันเอาขึ้นมาบนโต๊ะโคตรเจ๋เลย
<laughs> ไม่โกงครับไม่โกงเท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียม โกงตรงไหนเอาปากกามาวง
โคตรรังแกอะมู เออ คนมูมี่เลย
มูวี่อะไรมูวี่อะไร ตาบอดตาบอดชั่วขณะ
มันต้องกดต้องใช้เมาส์กดด้วยเหรอ
มันจะมีเขาเรียกว่าไงอารมณ์เหมือนโปรแกรม error ให้เราเอาไปกดอ่ะ เนี่ยอันนี้บอกไปให้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเล่นไม่ได้
ก็ไม่เคยเล่นปะล่ะ
ไว้ใจเกมนี้มากเกินไปละแบบเล่นแต่คีย์บอร์ดเป็นไปไม่ได้ <laughs> จะดูถูกเกมนี้มากเกินไปละนี่
คืน
มาแล้วเห็นไหมมาแล้วเห็นไหม
เออ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดนโดน ไม่โกงเลยไม่โกงเลยแต่คน
กู
ไม่โกงไม่โกงโกงตรงไหนเอาปากกามาวงสิ
หมึกไม่พอบอกเลย
<laughs> มึงไม่พอเลย
โอ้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 
โอ้ยโอ้โอ้โอ้แย่จังแย่จังโอ้โอ้
โอ้โอ้คลิกไม่ติดคลิกไม่ติด
ไปจบแล้วเนี่ยโอ้ แก้มือได้นะแก้มือได้นะ
นี่บูบี้อ่ะ
<laughs> มูวี่อะไร
ฉันพวกเอาเมาส์ไว้ข้างขาตัวเองพูดบ้าเกลียดเลยไม่เอ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ก็บอกแล้วไงอยู่บอกแล้วว่าอยากเลือกฝั่งไหนเปลี่ยน
มันก็เหมือน
ไม่เหมือนฝั่งโจ้ไม่มี <laughs> อยู่ฝั่งนั้นต่อใช่ไหมอยู่เฮ้ยไปไหนมานี่มานี่มานี่
ออกเกมบีบีบี อะไร ไม่ได้เรียกแล้ว
นี่มาเลือกเดี๋ยวเลือกเพลงดีๆให้มา
ไป เอ้ย
โอ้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 
3, 2, 1. ไม่มีอะไรให้กดใช่ไหม
อันนี้ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อันนี้ไม่เคยเล่นอันนี้ไม่เคยเล่น
เฮ้ยดูดิโยนไหม
รู้เปล่า
ยืน
การที่อยู่ฝั่งนั้นน่ะก็เหมือนแบบเราเล่นเป็น player boyfriend แล้วก็แบบรับ โน้ตทุกสถานการณ์ โอ้กดพลาดเลย
มาเลยพาเยอะๆพาเลยมาเลยมาเลย
<laughs> คีย์บอร์ดสู้ชีวิต
คีย์บอร์ดดีคีย์บอร์ดดี
คีย์บอร์ดได้
ดีแต่กดพร้อมกันไม่ได้โคตรแย่เลย
คีย์บอร์ดสวย โอ้โอ้โอ้
โอ้โหมันเยอะอย่างนี้ โอ้กระโดดปกติก็ยังกดไม่ได้เลยไม่เอ้ย
ไม่รู้ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
บูบี้ทุกคนดูดิดูบูบี้เหรอดูดิ
บูบี้อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูดิดู
เท่าเทียมเท่าเทียม
บูบี้เหรอวะ
<laughs>
อุ้ย ในคีย์บอร์ดคือไม่กดพร้อมกันไม่ได้โคตรแย่เลย
ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งคีย์บอร์ดแบบนี้
ไม่คือ ซื้อใหม่เยอะเหรอเพิ่งซื้อไปใช้ไม่ถึงปีเลยนะไอ้หนุ่ม
คีย์บอร์ดอะไรคีย์บอร์ดอะไร โลโก้เหมือนหมาไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่บอกไม่บอก
เฮ้ย
โอ้ โอ้อย่าให้เล่นเถอะ
โอ้ โอ้ ไม่อยากจะรู้ว่าโน้ตมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เดินบูบี้ครับเดินบูบี้
เฮ้ย อะไร บูบี้อะไร
บูบี้
โอ้ เกือบหล่อนปุ่มแล้วนะเมื่อกี้ คีย์บอร์ดก็สู้ชีวิตมากไม่ใช่ของผมนะทุกคนคีย์บอร์ดไม่ใช่เสียงของผมคีย์บอร์ดเสียงของผมไม่เป็นแบบนั้น
มันดังมาก
ก็อย่างโจแล้วกัน
ฮะ ฉันจะกดยังไงให้มันเบา อืม
อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ ต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่แล้วล่ะแบบนี้ เฮ้ยทำไมขนาดตัวมันไม่เท่ากันวะ <laughs> เพิ่งเห็น
ดูดิวะดูดูโจโจอ้วนอ่ะโจอ้วนเห็นไหม
เอาเขาเรียกว่าตัวสมดุลบล็อกริม โอ้ยถ้าเข้า Funkin' Friday ตัวก็เท่ากันแหละ <laughs> พลาดไป2ตัวเนี่ยเฮ้ย โอ้ my god
อะไรเนี่ย
ตายแน่เลยมันคืออะไรไม่รู้
โอ้
ตายแน่ตายแน่ มีโน้ตอะไรต้องมีโน้ตอะไรแปลก
อย่า
ๆว้าเอาโดนเอง <laughs> ไม่รู้ว่ามีโน้ตฝั่งตัวเองไงเนี่ยอู้แล้วว่าอะไรวะ
โอ้ยมี ตาย เอ้ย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 
ไม่รู้ว่ามีโน้ตฝั่งตัวเองอ๋อแน่อ๋อแน่
อะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอชิบหาย
นี่ไงเจอแล้ว
ไม่งกำลังคิดว่า
เพลงอะไรวะเนี่ย อ๋อ
เอาไม่เห็นปุ่มเสียงเลยโคตรแย่เลย
เฮ้ย ข้ออ้าง <laughs>
ไม่ได้
ตื้อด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 ื้อ
อืมอืมอืม
ดื้อดื้อดื้อ
บอกสู้ชีวิต
ท่อนโหลดต้องมาแล้วปะ
โอ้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 วางไม่ทันไหม
เฮ้ยอะไรมันไม่ได้ขนาดนั้น
โอ้ตกใจตกใจเฉย
โอ้
ตกใจตกใจ
3 2 1อ๋อจบแล้วเหรอ
โอ้ยจบแล้ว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 
โอ้โหได้100%ด้วยอู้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 
โอ้โหเกินปุยมุยเกินปุยมุย
อู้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  100%
เออเถียง
เปลี่ยนฝั่งเป้าเปลี่ยนฝั่งเป้าเอาเตือนแล้วนะเปลี่ยนฝั่งเป้า
เกินปุย ดูนี่ดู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 เบียวเบียว
นี่เนี่ยเอามาดิมาดิ
เอาเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้อยากให้เปลี่ยนเอาเปลี่ยนก็ได้
ฝั่งบอสไม่มีไม่ต้องหวังอะไรหรอกมีแค่กระพริบอย่างเดียวไอ้ที่มันวับวับพร้อมกัน
นั่นเนี่ย
เออได้แบบนั้นแหละ เออ แฮ่
เออ
โอ้ตาบอดตาบอดชั่วขณะ <laughs> เตรียมเมาส์ก่อน
โอ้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 
เดี๋ยวมันต้องมี
มันจะโผล่มาได้ไม่ช้า
มาอย่างวะ
ยังมันยังไม่มา
จังหวะใช้เมาส์มันต้องมาแหละเอาในเมาส์รออยู่ เกือบแล้ว
<laughs> เออทำไมหน้าจอมันแดง
เกือบ หน้าจอแดงก็เป็นฝั่งอันนี้ไงฝั่งนี้มันต้องกด
ไม่นะ
โอ้ยเยอะเกิน โอ้ยทันแล้วนั่น
ได้แล้วมันเยอะแล้วแหละ
อะไรเป็นไรเหนื่อย
หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทันเลย โอ้โอ้โอ้ไม่พลาดเลยทีเดียวเชียวโอ้โอ้ปลดล็อกได้
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ร้อยแต้มได้แหละมาแล้ว
เอ้า ตัวหาย โอ้ยตกใจ ไอ้นี่ลีด
โอ้ มันทำโมเดลได้โหดมากเลย เกมนี้
มูวี่
ถ้าฟังกิ้นเขาแบบทำแบบนี้จะเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
น่ากลัว
เฮ้ยถ้าปรับอันยากสุดนะบอกเลยนะสุดยอดมาก โคตรยาก
ไม่เคย
อะไร
ตกใจ
ตกใจกันแบบนั้นเลย
การอยู่ ฉันก็รู้ว่ามันจะแห่ตอนไหน
โอ้โห จริงๆไอ้เสียงแบบนี้มันมี jump scare ด้วยนะ
เออ
อะไร
ตกใจ โอ๊ย โอ๊ย อะไรคะพี่
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.